การออกแบบภายนอกที่โดดเด่น Honda Wave 110 รุ่นปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถครอบครัวยอดนิยม ที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่แฝงด้วยเสน่ห์การใช้งานจริง ดีไซน์ของไฟหน้าและแฟริงด้านหน้ามีการปรับให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น เน้นความคมชัดของเส้นสายเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่เน้นความสปอร์ตและทันสมัย ตัวถังและแฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้โค้งเว้าอย่างลงตัว ช่วยเสริมความปราดเปรียวขณะขับขี่ ไฟเลี้ยวและไฟท้ายถูกปรับให้มีความทันสมัย ใช้หลอดเลดที่ส่องสว่างชัดเจนมากขึ้นเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความโดดเด่นเมื่อใช้งานในเวลากลางคืน สมรรถนะและเครื่องยนต์ หัวใจสำคัญของ Honda Wave 110 ปี 2025 คือเครื่องยนต์ 110 cc แบบ 4 จังหวะระบบหัวฉีด PGM-FI ที่พัฒนาใหม่เพื่อความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและการขับขี่ระยะไกล การเร่งความเร็วทำได้ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ที่เข้มงวดพร้อมทั้งยังคงคุณสมบัติที่ขึ้นชื่อของเวฟคือการดูแลรักษาง่ายค่าใช้จ่ายไม่สูงและทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ความสะดวกสบายและการใช้งานจริง Honda Wave 110 ปีใหม่นี้ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยยกระดับความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ เบาะนั่งกว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับการนั่งสองคนได้อย่างสบาย พื้นที่ใต้เบาะสามารถเก็บของได้พอสมควร เช่นหมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้ส่วนตัว ระบบกุญแจมัลติฟังก์ชันช่วยให้ใช้งานสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น แผงหน้าปัดแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ในขณะที่ตำแหน่งแฮนด์บังคับ และองศาการนั่งยังคงเน้นความสบายและการควบคุมที่ง่ายสำหรับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยี ในด้านความปลอดภัย Honda Wave 110 มาพร้อมดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังที่ตอบสนองได้อย่างมั่นใจ เสริมด้วยระบบเบรกคอมบีเบรกที่ช่วยกระจายแรงเบรกได้สมดุลมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โครงสร้างเฟรมมีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้ควบคุมได้คล่องตัวและมั่นใจในทุกเส้นทาง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ถูกปรับเซตใหม่เพื่อรองรับการใช้งานทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระ เพิ่มความนุ่มนวลและมั่นใจตลอดการเดินทาง ความคุ้มค่าและความเป็นตำนาน Honda Wave 110 รุ่นปี 2025 ยังคงรักษาสถานะความเป็นมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่า เหมาะสมกับทุกครอบครัวคนไทยด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่าย และมีความทนทานสูงการออกแบบที่เรียบง่ายแต่แฝงความทันสมัยทำให้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหารถจักรยานยนต์เพื่อใช้งานจริงจังในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังสะท้อนความเป็นตำนานของตระกูลเวฟที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน และยังคงพัฒนาต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์ทุก